หงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน อาจจะเป็นเพราะฮอร์โมนไม่สมดุล ฮอร์โมนหลายตัวนะคะ มีผลต่ออารมณ์ของร่างกายนะคะ เพราะฮอร์โมนมีผลต่อสมองและสารสื่อประสาทของร่างกายนะคะ มีฮอร์โมนหลายตัว อันที่หนึ่ง ฮอร์โมนผู้หญิงคือเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน ฮอร์โมนผู้ชายเป็นอันดับสองนะคะ คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน อันที่สามคือฮอร์โมนไทรอยด์ และอันที่สี่คือฮอร์โมนคอร์ติซอลของร่างกาย ถ้ามีฮอร์โมนที่ไม่สมดุลมีมากเกินไป ก็จะออกมาทางอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวง่าย ในขณะเดียวกันถ้ามีต่ำเกินไปก็จะเกิดการสมดุลแบบไม่มีแรงไม่อยากทำงานนะคะ แล้วก็เฉื่อยชา บางคนอาจจะมีอาการซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นการตรวจฮอร์โมนเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เราทราบว่าเรามีฮอร์โมนไม่สมดุลหรือเปล่า เพื่อการรักษาให้กลับมาเป็นคนที่ยิ้มมีความสุขเหมือนเดิมนะคะ